แต่ก่อนเข้ามาดูเป็นชั่วโมงเดี๋ยวนี้สิบวิอืม น้อยใจนะบอกให้รู้ สี่ตัวป่ะ โอเคไหว อยู่วะอยู่ อยู่ก็เฮียแล้วมีคนอยู่ข้างกู
I got supplies.
อือไม่มีปืนเหรอเราว่า อืมเอ้ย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 เกินไปแล้วนะอุ้ยเกินไปแล้วนะ ชกกันอย่างนี้เลยเหรอโหเกินไปนะ อุ้ยโอ้โห เนี่ยแหละ ของที่ผมตามหา เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว นี่เหมือนผมเห็นเกาะสองป่าวะ ไม่รู้เนี่ย อ่าถือว่าตาดี วอตาเหี่ยวอุ้ยมียา เออเฮ้ยอย่าบอกนะ โอ้โห เฮ้ยมึงรักกูเฉย อุ้ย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 เฮียตกใจไอ้สัส โอ้โอ้โอ้ กูหัวใจจะวายไปเกี้ยนึกว่ามีตัวเดียวเนี่ยไอ้นึกว่าไอ้ตัวข้างหน้ามันเป็นคนตัวรัดผมไม่เชี่ยไม่มีสองตัวเลยกูเกือบตายแล้ว ดีนะดีเบสช่วยไว้อะ โอ้ถ้าไม่มีดีเบสนะเรียบร้อยผมไปเกิดแน่นอนจังหวะนี้ หลับไหลแน่นอน โอ้ยเชี่ยศพเต็มเลยวะ ไปเลย โอ้แล้วกูเดินโล่งอย่างวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเปิดเผยว่าเรามี ดี บี เอส อย่าเพิ่งเปิดเผย ต้องแอบไปก่อนแอบไปก่อนรอยมันมาบวกเรา พี่โก้ชวนไอ้โก้เล่นกับเพื่อนอยู่ไหมหรอเล่นทีมสี่อยู่ไหมหรอครับ เดี๋ยวมันเยอะไปแล้วผมจะยิงไม่ทันนะเด็กไม่ได้หรอก โก้เล่นสี่อยู่เนี่ย เล่นเลยถ้าเล่นสี่อยู่อะเล่นเลยเล่นเลย เดี๋ยวเที่ยงคืนผมก็ไปเก็บแรงครับไอ้น้องๆละ มันต้องแอบซุ่มโปร่งผมอยู่ไงสักที่หนึ่งแน่เลยปะ แน่ ว่าแล้ว ไอ้โดดต่อยเนี่ยมันขี้โกงผมว่า โคตรโกงเลย อ๋อเขาเล่นสามคนไง เล่นเลยเล่นเลยเขาเล่นกันนักแข่งเนี่ยป่ะ เล่นเลยเอาก็เล่นเลย บอกว่าบอกว่าวอลดิกเดี๋ยวยิงไม่ทัน มีแต่นักแข่งยิงไม่ทัน แถวนี้มีประเด็นเราขึ้นเขาเลย มุมเดิมเลยมุมเดิมเลยเดี๋ยวไปนอนยิงเลย นี่ตรงนี้แหละแจมแล้วเรามีคูณหกนะ ยิงพร้อมลาก นี่ผมเจอแล้ว เฮ้ยมันยิงทะลุได้ป่าวะ ลืมวะ อุ้ยอุ้ยมีคนยิง flare ด้วย อุ้ยอุ้ยเฮียตรงนี้ก็มี พอละ พอละเฮีย เมมเมมเน้นเน้นเลยครับกูขอกันนะ flare ลูกเนี้ยหืม เจ้าของคือใครไม่รู้ครับแต่ขโมยจบนะ เจ้าของเป็นใครไม่รู้ครับแต่วอจะขโมยไง คนมันอยากได้นะ รู้แล้วว่ามีเจ้าของแล้วก็อยากได้มีอะไรเปล่า นะ โอ้ยเชี่ย โหเต็มเลยในบ้านน่ะ ไอ้เหี้ยซ้ำไม่โดนอีกวะ อุ้ยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห เฮ้ เฮ้ เฮีย ไอ้สัส ไอ้เฮียกูน้องยังไว โอ้ เอาเหี้ยโดนลัด โอ้ my god เอาดี เหี้ยน็อกเฉยเลยอะ น็อกแบบฟุกๆอะ <laughs> น็อกแบบงงๆอะน้องๆ เฮ้ยแต่มึงงงเลยกูก็งงอยู่น็อกได้ไงวะคือกะยิงเล่นๆไว้เมื่อกี้
มันเตี้ยสะดิวยอ
โอ้โหเชี่ยแม่งมาคมจัด โอ้โหเหี้ย ของจริงมาตอนเนี้ย ไอสัตว์สวนทุกตัวเลยอะ นี่เค มาไป ไม่รุ่น มาไปมาจริงอะ จังหวะนี้คือเขาสวนหมดนะ ตายแล้วมึงอะ อุ้ยกูปาโรนี่โอ้โห อุ้ยเชี่ยกูทำอะไรก็เป็นเฮ้ยเป็นใจไปหมดเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้กูทำอะไรก็แบบมันก็ดีไปหมดเลยอะเกมเนี้ยมึงกูปาระเบิดก็โดนยิงก็โดนไอ้เหี้ยมัน กูกูเก่งหรือว่ากูลัคกี้ปะ ขอเปลี่ยนเป็นคูณสี่นะครับไอ้เหี้ยทำอะไรก็แบบดีไปหมดเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว กูเจ็บมาก ตาย หึ เอ้า เฮ้ย หายไปไหนวะ ทางนี้แม่งไปทางไหนก็เจอแต่คนเอ้ยข้างหน้าข้างหน้ามันจอดเอาเอาของอยู่ ขึ้นรถดิมึงขึ้นรถดิไอ้สัตว์มึงขึ้นรถดิ เฮ้ยโห เฮ้ย หายกู โอ้โหเหี้ยทิ้งเข้าไป <laughs> ตัวมันไม่นิ่งเลยว่าสักตัวนี่โอ้ยโอ้โหโอ้ยชี้รถรถแรงรถแรงเด็กแว้นเด็กแว้น ออกมาตรงนี้ก่อนจะโล่งเกินไป อ่าเอางี้แหละอารมณ์เจาะ นี่ไงนะยิงมั่วไปดิ เฮ้ยมันจุกไอ้มึงอย่าจุกดิมึงนิ่งๆดิ นิ่งๆได้ไหมล่ะ เฮียละกู อุ้ยเอ้าเอายิงไม่ออกยิงไม่ออกเอ้ยยิงไม่ออกอ่ะเฮ้ยอะโหลอะโหลเอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยแล้วเป็นที่อะไรยิงไม่ออกอ่ะ โอ้กูตายระเบิดตุ้มเรียบร้อยกูแตกอย่านะอย่า ขอร้องล่ะ กูปาระเบิด อุ้ยยากูตายแน่เลย โอ้ยเอ้ากูตายแล้ว ผมมองไม่มีด้วย วู้ วู้ ไอ้เหี้ยทิ้งไม่เหรอ เอ ดับเบิลยู ไอ้สัส ไม่โดนไอ้เหี้ย มาดิบัสสูตรดิครับบัสสูตรดี ที่ทำไมระเบิดมันไม่มีหรอวะทำไมระเบิดมันน้อยเหรอวะ โอ้โหผมโอ้โหผมหน้าตายจัดเลยอะ อ๋อมันไม่มีระเบิดแล้วไอ้เหี้ยโชคดีเนี่ย โอ้ถ้าไม่มีระเบิดนะกูเจ็บกูตายแน่ เอ้าไอ้เหี้ยก็มีระเบิดมึงไม่ปาวะโอ้โหไอ้บื้อเอ้ย มึงปาระเบิดใส่กูจะจบแล้วมัวแต่งอนเนี่ยมัวแต่คานในเวนเนี่ย ฮะบ้านนี้มีเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มานี่มานี่มา เฮ้ย บึ้ม เรียบร้อยบึ้มแล้ว เฮ้ยใครมันยิงผมวะเฮีย เอ เค อะ ผมขอไปเก็บศพก่อน ขอไปฆ่ามาก่อนผมหิวคิว คือมันปรับใหม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะคือยิงรถบึ้มแล้วแบบ มันล่วงมาก่อนอ่ะ มันไม่ตายเลยอ่ะ มันขับเครื่องร่อนมันน้ำหาเลยเอ้ยเฮีย โอ้โหมันทำอะไรกันบ้างข้างล่างอ่ะโอ้โหกูยิงมันจัดเลยอ่ะยิงฟรีจัดเลย อ๋อไอตัวที่ผมน็อกป่าวะ เครื่องร่อนมันตัวอย่างเงี้ย อ๋อตัวที่ผมน็อกนี่มา โหหวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้โห อิ่มอิ่มอะครับอิ่มอิ่มอ่ะ ฟรีอีสปอร์ตน่าจะมีตีให้หานี่อีกตัวนึงนะ จริงผม ผมยังไม่เห็นแบบว่าภาพแพ้เลยอ่ะผมคือตอนนี้คือ คือภาพในอนาคตมันคือแบบผมได้ที่หนึ่งแล้วก็จบประมาณ อ่ายี่สิบสี่คิว พออีกสิบอีกสามตัวที่เหลือผมจะเหมาไง ผมจะเหมาแล้วไง ยังไม่เห็นภาพแพ้เลยมองไม่เห็นเลยอ่ะเอาจริง คือมองเห็นภาพผมถือถ้วยแล้วอ่ะตอนเนี้ย รอถือถ้วยแล้วอ่ะ ถ้วยแชมป์อ่ะ ชูถ้วยแล้วอ่ะ
ที่หนึ่งไม่ว่าเอาค่าน้ำชาไปก่อน
อ่ะอุ้ยอุ้ย เอิร์ธ เอิร์ธส่งไหนตอนนี้อ่ะ เอิร์ธเอิร์ธทำให้พี่อึ้งทำไมอ่ะเออ เอิร์ธ เอิร์ธทำให้พี่ปล่อยมือแล้วพี่ก็มาอึ้งกับดาวอ่ะเอิร์ธ คือพี่ปล่อยมือปล่อยโทรศัพท์แล้วพี่ก็มาอึ้งอ่ะเออ พันแปดร้อยดะ กูควรจะโกรธเอิร์ธป่าวะ กูควรจะโกรธเอิร์ธหรือว่ากูควรจะดีใจกับกูได้ได้พันแปดร้อยดาววะเฮีย มึงกูปล่อยมืออะเมื่อกี้กูก็เออแบบ อยากไปย้อนดูตอนที่กูดีใจปะ มึงกูดีใจ
เออ ยอมออกง่ายๆ คน
ไอ้เหี้ยกูปล่อยมืออะเมื่อกี้
ผมจะเก็บได้ไหมเนี่ย
กูกำลังแบบเอ้ยเหี้ยมัน
กระสุนจะหมดวะ
อ๋อ เนี่ยขอดูหน่อย ขอดูสีหน้ามึงหน่อยดิ ขอดูสีหน้ามึงหน่อยดิ อ่ะอ่ะดู
ผมเอาเอ
ดูสีหน้า
ดับเบิลยู ปิดเกมดีวะทุกคน คิดว่าไง
อืม
พอได้กระสุนอะ สองร้อยยี่สิบอะ
อืมดูดูดูขอดูหน่อย
มันต้องใส่แล้วนะผมว่าผมไม่พลาดหรอกนะ
นี่ผมว่าผมไม่พลาดหรอกอื
จริงๆผม
ม
ผมยังไม่เห็นแบบว่าภาพแพ้เลยอะผมคือตอนนี้คือ
อืม อืมยังไม่เห็นภาพแพ้ไอสัตว์กำลังจะแพ้เร็วๆเนี้ย
คือภาพในอนาคตมันคือแบบผมได้ที่หนึ่งแล้วก็จบประมาณ
กำลังจะแพ้เพราะดาวน้ำชาเนี่ย
เอ่อยี่สิบสี่คิว พออีกสิบอีกสามตัวที่เหลือผมจะเหมาไง
อ๋ออันนี้ยังไม่ใช่อันนี้ยังนี่หว่าอันนี้ยังนี่หว่ายังไม่ถึง
เออ
เนี่ยเนี่ยดู
พี่หนุ่มไม่ว่าเอาค่าน้ำชาไปก่อน
นี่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 ทำ ทำปากจูไอ้สัตว์ทำปากจูนี่ มือมือไม่จับด้วยโทรศัพท์ไอ้สัตว์ หน้าเบอร์พอยิงปุ๊บหน้าเบอร์ไอ้เหี้ยหน้าเบอร์ หน้าเบอร์ ปล่อยมือด้วยปล่อยมือด้วยไอ้สัตว์ ปล่อยมือด้วยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย โอเคถึงเราจะแพ้แล้วเราได้พันแปดร้อยดาวนะ มันก็อยู่ใช้ได้หลายวันนะขอบคุณเอิร์ธครับผมนะหนึ่งพันแปดร้อยดาวไม่โกรธกันนะ เอิร์ธทำเกมเกมเปลี่ยนอ่ะ เอิร์ธทำเกมเปลี่ยนอ่ะ